ลม ป่ากระแรวแววโชย อ่อนโอยซ้ำอ้อยอ้อยอิง กิ่งไม้
ขออนุญาตพิชาชม
ครางเหลียงโชยปลิวไม้ ดังสำเติมพี่หาย ครูควรวิโยคไม่สา สาย ลม พาน้ำค้างพังผม ที่หนาวระทมหมดทาง โอ้ ใจ นางเอรางรักลา ที่หนาวสิ้นหนาว คืน ก่อน นอนเพ้อ ละเมอคลำครวญ ยามห่างอ้างว้างรันจวน คิดถึงนวลเนื้ออุ่น เคยแนบดวงเจ้า
น่าสงสาร
ใจกลับไม่ยอมให้หนุน พี่ยังร้องแม่คุณก็เพียงดัง ครั้งเก่า เคยโลมเหลาเอาใจพนองยามรักเธอฟินเขาทองน้องจึงท้อ รักเจ้า นี่นรกหรือไรบรรดาล ให้ วิมานรักกายเป็นเศร้า น้องโกรธใหญ่ น้องจัดใจจากฉันแปรผันดัง ลม ลมจ้าปราณีนะลม จงพัดเอาความพิลมมาให้ชม เหมือนเก่า
น่าสงสารพระองค์
ขอเพียงหนึ่งน้องเช่นเคย เชยเจ้า พี่จะเฝ้า เชยฝัน
พระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ หักห้ามพระทัยเถอะพระเจ้าค่ะ พระกายาหารไม่
รับเป็นผ่านการแสดงกับสมศักดิ์ภักดีครับผม
ไม่เสวยเลย
โธ่พระองค์
ขาดไม่ได้มีพินคนที่สองนะครับรางวัล
เอาแต่เศร้าหมองใจทำไมพี่ค่ะ ฉันมองดูภาพมา แล้ว มาจุมพิษ จันทวดีเจ้าเอ๋ย ป่านนี้เจ้าคงมีความสุข จนลืมข้าพเจ้ากับธิดาราชเมขินแล้ว
สงสารพระองค์บ้างไหมเนี่ย
สงสารสิ
ฉันมองภาพ จุมพิษ ทำให้ ดวงจิต ผมเจ็บ เพราะความรัก มันอักเสบ สุดที่จะเย็บ ประสาน อันทางเรือ ทางรถ มันยัง ไม่พ้น มันเหลือ กำหนด ค้นหน้า พระยา จะพัก คอผ่าน รักถูกขยี้ เสียจนตุย รักเป็นปุ๋ย ปนเปลือ รัก ที่หลุด แล้วหลุดกระเจิง เสมือนดังเพลิงเผาผลาญ มาเผาผลาญ หัวใจเป็นแผล จะมีก็แต่ น้ำตา ไอ้คันจะไป รักษา เหมือนดังคนบ้า ฟุ้งซ่าน
พระองค์ท่านหักน้ำพระทัยบ้างเถอะพระเจ้าค่ะ ไม่เสวยพระกยาหารอะไรเลยมัวแต่มองรูปอย่างเดียวเลย
ขอให้น้องไปสร้าง ทางสุข อันทางทุกข์ อย่าได้สร้าง ให้น้องแสวง พบแสงสว่าง พบแต่ทาง สุขสันต์ เรามิใช่ชู้ คู่กุศล จึงแยกกันปน ละทาง อันสว รค์ ที่ฉันได้สร้าง แน่ พบแต่ทาง สุสาน อยากไป นรก เพราะอกระบม อยากอยู่ กับยม พระบา
ยกเมียสุดที่รักให้กับ
ครับผม
อนุชา จนพระทัยนั้นตอตม
จากแสงมาพี่ค่ะ
ไม่เสวยไม่บรรทม วิชาน้อยลูกธนบุรีครับท่าน
จันทวดีเจ้า เจ้ารักกับรามินอลองกยี ทำไมเจ้าไม่บอกพี่
รับรางวัลด้วยค่ะ
ขอบพระคุณรางวัลที่มอบให้
ขอบพระคุณนะครับที่มอบให้กับพระเอกผู้นำทีมงาน ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ให้ความรัก
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณ
นี่นะ
ก็เจ้าเอ้ยเอ้ย
จะบอกให้ หลายเวลาแล้วที่พระองค์ไม่เสวยแล้วก็ไม่บรรทมเนี่ย
ข้าวปลาก็ไม่กิน
เออ เราจะเอากันยังไงดีนะถ้าหาวิธีไหน
มึง มึงกับกูเนี่ยยังเป็นหนุ่มเป็นแน่นก็ไม่เป็นไรพระองค์ท่านเดี๋ยวก่อนถืออะไรมาเต็มเลย
ระเบียงหรือเปล่า
พระองค์ท่านพระเจ้าค่ะในกระเป๋านี่อะไรพระเจ้าค่ะกับข้าวหรือเปล่า
ต้มจับใจ
ต้มตับชายดีเลยพระเจ้าค่ะพระองค์ท่านได้ต้มตับชายมาแล้วพระองค์กินทานข้าวบ้างเสวยพระกยาหารบ้างพระเจ้าค่ะ
ใช่ พระองค์ไม่เสวยอะไรมาหลายวันแล้วนะพระเจ้าค่ะ
เจ้าไข่เอ้ยเจ้าของเอ้ย ตอนนี้จะให้ข้ากิน ข้าก็กินไม่ลง จะให้ข้าเหวย ข้าก็คงเหวยไม่ได้ เอ็งไม่รู้หรอก ว่าหัวอกของผู้ชายที่มีความรัก ในเมื่อมันพบกับความผิดหวัง มันจะมีความชอบช้ำเพียงใด มีสิ่งไหนบ้างวะ ที่จะทำให้ข้าขัตยาไปคิดเนี่ย
พระ
มันหายกล้องมา ไม่รู้ไหม
พระองค์ท่าน พระองค์ท่านหักห้ามพระทัยพระเจ้าค่ะ
อ่า
กล้าวหม่อมฉันสองคนเนี่ยทำไมจะไม่รู้ก้าวหม่อมฉันเนี่ยเป็นผู้ชายเหมือนพระองค์พระองค์เนี่ยทรงผิดหวังเรื่องความรักพูดง่ายๆอกหัก
อ่า
ถ้าเป็นบ้านเกล้าหม่อมฉัน
อืม
มีวิธีพระเจ้าค่ะให้พระองค์เชื่อหรือไม่เชื่อ
อะไรวะ
ผมฉันไม่รู้ น้ำจันทร์พระเจ้าค่ะ
น้ำจัน
น้ำจันทร์ช่วยได้พระเจ้าค่ะ
จะให้ข้าเป็นเจ้าเนี่ยเสวยน้ำจันอย่างนั้นเหรอ
ก็พระองค์ท่านเผื่ออะไรอะไรมันจะดีขึ้นไงพระเจ้าค่ะพระองค์บอกว่าพระองค์อยากลืม
เออ
น้ำจันทร์ช่วยได้
ถ้าเจ้าเห็นว่า ถ้าข้าจะคลายเนี่ยความ คิดถึงจันทวดีได้ เอ็งไปเอาจันมา
งั้นพระองค์ประทับรออยู่เก้าหม่อมฉันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเก้าหม่อมฉันจะไปเอาน้ำจันทร์มา
เออ ความ ความคิดเองเองไปจัดการมา
แต่แต่ก่อนที่
ไม่ต้องห่วง
แต่ก่อนที่เก้าหม่อมฉันจะไปพระเจ้าค่ะพระองค์
อืม
ค่าตัวคืนนี้เก้าหม่อมฉันได้กี่บาทเนี่ย
กูเกลียดลิเกหลายคนแล้วนะที่พูดถึงค่าตัวเนี่ย
เอางั้นผมงั้นเมื่อกี้นี้ผมไม่ได้พูดลืมไปแล้วพระเจ้าค่ะ
อะไรของมัน
ไอ้ไข่โว้ย
ไอ้นี่มันดูนะมันดูเป็นนะ
ไข่ เอาน้ำจันมาลูกถวายมานี่มานี่
พระยาค่ะ ไม่ต้องกลัว สร้างความบันเทิงให้กับพระองค์พระองค์จะได้ไม่เครียดพระยาค่ะ
แหม เจ้าหม่อมฉันนั่นล้อเล่นหยอกล้อพระองค์
โอ้ข้าก็ล้อเจ้าเล่น
เห็นพระองค์กำลังเครียดอยู่นี่มาแล้วพระเจ้าค่ะมาแล้วน้ำจันพระเจ้าค่ะ
โอ้โหทำไมน้ำจันมันขาวอือขนาดนี้ครับ
พระองค์บอกว่าล้อเล่นแต่พระองค์มองหน้าก้าหม่อมฉันไม่หยุดเลยพระเจ้าค่ะพอพูดเรื่องค่าตัวมองก้าหม่อมฉันไม่หยุด
ว่าเลย
มาแล้วพระเจ้าค่ะนี่
ฝีปากดีนะเนี่ยไอเนี่ยเป็นถึงอาจารย์นะจะบอกให้
จะไปบอกเขาที่เดี๋ยว
อาจารย์นาฏศิลป์เลยนะเนี่ย
เดี๋ยวเขาไม่เชื่อ
ทั้งร้องทั้งรำเนี่ยมันคนเดียวเลย
บ้า
อ่า
โอ้โห
ไอ้นี่ก็เป็นลูกของเอ่อ ศิลปินแห่งชาติ อาจารย์เสรีศรีศรี หวังในธรรม
โอ้จะดีอยู่แล้วละครับหัวหน้าหัวหน้าขึ้นนามสกุลผิดปุ๊บเพี้ยนเลยครับ
เฮ้ยมันคนมันจะเริ่ม
ขาไม่เป็นไรครับ
ให้มึงเอาเอาแค่พอจัดมา กูจะได้หายครับ
เดี๋ยว
ปากแขนนาที
พ่อแม่พี่น้องเจ้าขา พระเอกวิชาญน้อยลูกธนบุรีเนี่ย
ทำไม
ออกมาแทนสมศักดิ์ภักดีนะจ๊ะ
จะงง
นิสัยเหมือนกันเลย ไม่รู้ไปยัดหาอะไรมา
มึงว่าอะไรนะ
ดุดัน ไม่รู้ไปเสวยอะไรมาพระเจ้าค่ะ
เมื่อกี้กูไม่ได้พูดอย่างนี้นี่
ไอ้นี่มันพลิกลิ้นเร็วเว้ย
เลือดลมไปเลือดลมไม่เหมือนเดิมพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
เฮ้ย แต่สมศักดิ์ภักดีที่เก่งเงินล้านเนี่ย
พระเจ้าค่ะ
ขี้เกียจมากกว่ากูนะ
ขี้เกียจยังไงก็ของฉันไม่รู้เลย
สามสี่ฉากบอกผมพอแล้วนะพี่ผมพอแล้วนะพี่นะพี่เอาเลยพี่เอาเลย
อ๋อ ขอเปลี่ยนตัวจะสลับตัวกับพระเอกนี่แหละลิเกเป็นอย่างนี้แน่แล้วมีใครเปลี่ยนมึงกับกูไหม
ใช่ เออ นะ
มีใครเปลี่ยน
เราก็อยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยก็ดูสมศักดิ์ลิเกเงินล้านมากๆไอเราเมื่อไหร่ก็ได้จริงไหมเพราะเรายังดิ้นอยู่ใน
นี่
ตะกร้า
พระองค์ท่าน
เออ
พระองค์ท่านพูดได้เก้าหม่อมฉันก็ดีดีใจแทนพระองค์พระเจ้าค่ะมาแล้วพระเจ้าค่ะ
ว่ายังไง อ่ะเอามาสิ
อันนั้นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็รอรออยู่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออควรจะพูดจะได้
พระองค์ท่านเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้ท่านเสวยซะ
แหมใจร้อนเหมือนเดิมเลยนะพระเจ้าค่ะ
จะได้หายเครียด
ใครจัดวะเนี่ยไหนเป็นลิเกดีเนี่ยอีกอีกคนที่จัดดีนะเนี่ย
จอ อุ้ยก้าวหม่อมฉันเอามาจากหัวตะเข้ราชวัง
โอ้
ว่าจะเล่นเรื่องนี้ก็เลยเอามา นี่นี่พระเจ้าค่ะน้ำจันทร์พระเจ้าค่ะค่อยๆนะพระเจ้าค่ะค่อยๆกระดกค่อยๆอย่า พัวพาพัวพา
ต้องค่อยๆทำนะเว้ย
ค่อยๆพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย ขอยืมเขาขอยืมเขา มีเงินแต่ไม่กล้าซื้อ
ถ้าหัวหน้าไม่พูดข้างล่างเขาก็ไม่รู้หรอก
บอกให้เขาเขาอาจจะมีความเมตตาซื้อให้กูก็ได้
อ๋อ อยากจะได้ไวเล็ตไวโอเล็ต
น้องโอ๋น้องโอ๋บอกมาพี่พี่เอานี่ก่อนเอานี่ก่อนน้องโอ๋บอก
ไวเลส
รับครั้งแรกนะครับขององค์ราชบุตร เมธีเสวยน้ำจันทร์เพื่อให้ลืม จันทวดี
เออ
แก้วแรก
เป็นยังไงพะยะค่ะ
ร้อนท้อง ท้องสบวม
เป็นยังไงพระเจ้าค่ะดีขึ้นไหมพระเจ้าค่ะ
คนไม่เคยเหวย
อ่า
มันก็อาจจะมีอาการว่าเฮ้ยเดี๋ยวแก
กล่าวหม่อมฉันบอกแล้วถ้าไม่เชื่อควยแล้วจะไปเชื่อใครพระองค์ท่าน
นั่นนะ อ่า
ตอนแรกบอกคนไม่เคย
มอง
นี่
เสวยนะเนี่ย
เฮ้ย
เขาบอกว่า
มองคนดูไม่ค่อยเห็น
ครับ
ตามันจะ มัว ถ้าเกิดคนดูเขาเดินมาให้รางวัลนะ
ครับ
เอ็งช่วยสะกิดกูด้วยนะ
ได้เลยครับ
เออ กูนะไม่ไม่ใช่งบรางวัลหรอกนะ
จอกที่สอง
ครับ
แต่บอกไว้ก่อนถ้าใครมานะช่วยสะกิดกูด้วย
บอก ได้เลยครับ
ได้เลยพระเจ้าค่ะค่อยๆนะพระเจ้าค่ะค่อยๆนะพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
แก้วสอง
นี่แหละ สุรานารีเป็นของคู่กัน
ไอ้คนเนี่ยมันกินแล้วเนี่ย
พระเจ้าค่ะ
เสียงเริ่มเปลี่ยน
คนเดียวมันก็ไม่สนุกจริง เห็นไหมมึงเห็นไหมแม้แต่ลิเกกูนี่ไม่ใช่คนดู
ได้
พระเจ้า
ชอบนะเห็นไหมหมายังชอบเลย
หมายังเห่าเลยพระเจ้าค่ะ
เออบอกวิชาเล่นดีวิชาเล่นดีเมื่อกี้มันได้ยินโอ้โอ้โอ้วิชาเล่นดีวิชาเล่นดี
เล่นนี้ ปล่อยมันไปพระเจ้าค่ะไม่เกี่ยวกับเราพระเจ้าค่ะ
ไม่เมื่อกี้ เอฟ ซี เขาบอกคอมโบคอมโบไม่ใช่คอมโบ
โอ้ยมึงนี่โอ้แจ๋วจริงๆ
ดี
ครับผม
เออแจ๋ว
เอาละ
สมกับเป็นลูกศิลปินแห่งชาติจริงๆเฮ้ย
เอาละ หัวหน้าหัวหน้าคณะฟังภาษาหมารู้เรื่องแล้วครับเตรียมตัวละ
เอาละ
พระองค์ท่านเป็นยังไงพระเจ้าค่ะเชื่อไอ้ขวยหรือยังว่ามันดีจริงๆขวยพระเจ้าค่ะ
มึงชื่ออะไรนะ อ่าอะไรนะ
ไข่พระเจ้าค่ะ
ไอ้ใครไอ้ควย
ขวยไข่ไอ้ใหญ่นะพระเจ้าค่ะ
ฮะอะไรนะ
ขวยไข่ใหญ่ สามคนพี่น้อง
สามคนพี่น้องครับ
อย่างนี้เหรอใหญ่
จะอ่า
มันชื่อใหญ่พระเจ้าค่ะมันชื่อใหญ่เฉยๆพระเจ้าค่ะอีกหน่อยไหมพระเจ้าค่ะ
อ๋อมันชื่อใหญ่กูนึกว่านึกว่า นึกว่าควย
ขวย
พูดซะ
ไข่
ไข่
พูดซะกูไม่กล้า
ใหญ่
ใหญ่
นั่งหน้าเลย
นึกว่า
พระเจ้าค่ะ
ทีเนี้ย
ควยไข่ใหญ่
ถ้าถ้าหม่อมฉันเดินไปตลาดกันสองคนชาวบ้านก็จะเรียกกัน
ครับ อ่า
ควยใหญ่ควยใหญ่พระเจ้าค่ะ
อ่า
อ๋อ
อ่าอันนี้คือสองคนผม
ถ้าไปกันสองคนนี้
แต่ถ้าไอ้นี่ไปคนกลางไปกับไอ้
เฮ้ย
เออ
นี่
เฮ้ยมึงอย่าเพี้ยนนะ
ไม่เพี้ยนพระเจ้าค่ะไม่
มึงอย่าเพี้ยนนะคุยนะ
อันนี้ถ้าไปกันสองคน
เออ มึงคุยนะ
ครับผมหัวหน้า
ควยพระเจ้าค่ะ
จะ
คุยคุย
ครับผม
อย่าเพี้ยนนะเว้ย
ควยพระเจ้าอย่าเพี้ยนพระองค์ท่านอ่า
เฮ้ย
จะจะไม่ได้เพี้ยนที่เราสองคนจะเพี้ยนที่หัวหน้านี่แหละ
เราเราไม่เล่นเราไม่เล่นหยาบหรอกนะ
เฮ้ย คนเราน่ะ
พระเจ้าค่ะ
มันไม่คนเราน่ะในเมื่อเมาแล้วมันมีก็มีเพื่อน
พระเจ้าค่ะ
มันเสมอกัน
เออ
เสมอภาคไม่มีกันนะ
อ่า
บ่าวว่านาย
ครับ
ไม่มีว่าเจ้าไม่มีทหาร
ครับ
เฮ้ย
พระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
ลุกขึ้นมามาเพื่อน
เออหวยลุกก่อน พี่ลุกก่อนเลย
ตามหม่อมฉันขอประทานอภัยนะพระเจ้าค่ะพระองค์ท่านจะทำอะไรพระเจ้าค่ะ
มึงกับกูตอนนี้เป็นเพื่อนกัน
ไม่ได้หรอกพระเจ้าค่ะ
เออ
เป็นเพื่อนไม่ได้
กูถามว่ามึงจะเป็นเพื่อนกูได้ไหม
ไม่บังอาจเลยพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
มึงกูจะตัดหัวได้ไง
งั้นเป็นเพื่อนก็ได้พระเจ้าค่ะเพื่อความสบายใจของพระองค์นะพระเจ้าค่ะ
เอ้ ยงั้น ไอ้เพื่อนรักเอ้ย
ครับพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย กูกินไปสองเจ้าแล้ว มึงน่ะกินสักหน่อยได้ไหม
โอ้ยพระองค์ท่านอย่าหาว่าก้าวหม่อมฉันอย่างนั้นอย่างนี้เลยพระเจ้าค่ะ
อ่า ทำไมวะทำไมวะ
ก้าวหม่อมฉันน่ะสาบานกับ ผีปู่ผีย่าผีตาผียายผีสางเอาไว้ ว่าตั้งแต่ข้าโตขึ้นมาเนี่ยจะไม่แตะเลยพวกของมึนเมายายาดงยาดองอะไรพวกนี้ก้าวหม่อมฉันไม่กล้าผิดคำสาบานพระเจ้าค่ะ
มึงพูดอย่างนี้ว่า
พระเจ้าค่ะ
มึงจะปฏิเสธกูอ่ะ
แหม
มึงรู้ไหมกูเป็นใครเนี่ย
รู้พระเจ้าค่ะ
กูสามารถจะตัดหัวมึงได้นะ
หาเรื่อง
นะ มิฉะนั้น มึงจะสาบงสาบานกับใครก็แล้วแต่ แต่ตอนนี้ กูเป็นเจ้า กูสามารถตัดหัวมึงได้
พระเจ้าค่ะ
ลิ้นพัน
กิน
ต้องกินนะพระเจ้าค่ะถ้าไม่กินตายโอ้
ต้องกิน อืม
พระเจ้าค่ะก้าวหม่อมฉันจะตามพระทัยพระองค์พระเจ้าค่ะ
อืม อืม
พระองค์ท่าน มันร้อนดีนะพระเจ้าค่ะ ยี่แปด นี่เราพ่อแก่ใช่ไหมเนี่ยยี่แปด
อืม
ดีพระเจ้าค่ะ
สี่สิบอันนี้สี่สิบ
พระองค์ท่าน เออดีนะพระเจ้าค่ะแค่แก้ว
โอ๊ย
ก็หม่อมฉันไม่เคย
มีอะไรเหรอพี่ ตอนนี้หม่อมฉันได้ข่าวว่า
ชักความชัก ชักสิ
พ่อพระองค์เนี่ยไม่ออกมากลางเมืองแถมข้าวปลาก็ไม่กินหม่อมฉันนำโอสถมา
ยังพระองค์ท่าน ก้าวหม่อมฉันอยากจะกินอีกสักแก้วหนึ่งได้ไหมพระ
จะลงไหม
ไม่ใส่เข้าไปให้หรอก
เจ้าค่ะ
อะไร
ก็หม่อมฉันอยากจะได้แก้วหนึ่งนะพระองค์ท่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเทียบเลยอ่า
ตายแล้ว
ใครบอกว่าเหล้ากินแล้วไม่ดี
อ่า อ่า
กูไม่เชื่อหรอก
อ่า
อุตส่าห์สงสาร
ผีสางพ่อผีสางแม่เนี่ยเป็นผู้ใหญ่ที่โกหก ถ้าเหล้าไม่ดีแล้วจะทำมาขายทำเหี้ยอะไรนะเจ้าค่ะ นี่เหล้าเนี่ยกินแล้วมันลืมความทุกข์พระองค์ท่าน พระองค์ไม่มีแก้วจะได้ชน
ไม่ต้องไม่ต้อง
โอ้ยใครคำกูวะ นี่เป็นยังไง กูบอกแล้ว ว่าเหล้านะมันดี
เฮ้ย
ถ้ามึงกินตั้งแต่แรกนะมึงลืมทุกอย่างนะเพื่อน
อ้าว
กูอยากจะพูดกับมึงว่าเหล้าที่กูเอามาให้มึงเนี่ย
ตายแล้ว กอดคอไปซะแล้ว
อืม
ดีกรีมันแรง
อ๋อใช่
กูบอกแล้วไงว่ากูเนี่ยไม่เคยโกหกมึง
ใช
กูมีแต่ความรักแต่มึงเนี่ยไม่เคย
่
อ้าว อ้าว
เดี๋ยวรอก่อนนะครับ
อ้าว รับประกันเลย อ้าว จิบอ้าว
เฮ้ยเป็นไงวะไอ้เออ
แอลกอฮอล์ลิซึมแดกแล้วกูว่า
มึงเป็นอะไรเนี่ย มึงเป็นอะไร
พระองค์ท่านพระเจ้าค่ะพระองค์ท่านไม่ไหวแล้ว ขอให้แก้วด้วย
โอ้โหไอ้สันดาน
กูก็นึกว่ามียาพงยาพิษ
ก็รู้มันอร่อยอย่างนี้กูกินตั้งแต่หัวหัวค่ำแล้วเจ้าค่ะ
โอ้ย
เดี๋ยว องค์หญิงเชิญด้านใน
ยังเหลือเยอะ
ได้
พระเสด็จเข้าด้านใน
เวยพระยาเวย
เราเริ่มมีอาการมึนเมา
ไม่มีหัวใจใครแน่นอน
ศรีอุษานะครับ
เมาไหมเนี่ย
เอาพระโอสถมาถวาย
หม่อมฉันศรีอุษา
จิต
ถวายบังคมเพคะ
สายตาของทางด้านเมขินนะครับ เห็นเป็นจันทวดีนะครับด้วยความมึนเมา
เพราะฤทธิ์ สุราง ข้างอารมณ์ ให้ตก จมอเวจี ความมืด ในพื้น ปัตตภี ฉันลืมศักดิ์ศรี อวสาน ฉันลืม มิ่งมิตร ที่มีมา พาลืมกระทัน น้องจันทา ที่เป็น เมียข้า หนึ่งท่าน ที่เขาไม่ยืนนะ ให้กลืนน้ำกรด
อะไร
ยา
เจ้าพี่เพคะ
พระโอสถเอามาถวาย
ทรงเสวยเถอะเพคะท่านพี่
มันจะมันจะสู้น้ำจันทร์กูได้เหรอ
นั่นน่ะ
ฉันนึก ว่าเป็นรส น้ำตาล จันทวดี
พี่พี่
จันทวดี
หม่อมฉันสวัสดีเพคะ
รับ
จันทวดี
ด้วยความมึนเมาครับทางด้านเมขิน
เฮ้ย ไม่พ้นสายตาของ องค์เหนือหัว
สุรนาครับเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง
ผมยืนดูอยู่ตั้งพัก หัวใจก็ชัก สับสน นี่พ่อวิชาญ ลูกคน ไม่น่าเป็นคน บุ่มบาม เขามีหนึ่ง แล้วยังไม่นำ นี่ยังมาซ้ำ มี สอง ทั้งทั้งที่รู้ อยู่ว่าน้อง เขามีเจ้าของห่วงห้าม เขาว่า ฮุนเซน นะหัวเซ มาเจอลิเก บ้ากาม โธ่
เล่นให้สมสาร
น้องพี่ ไม่ทำตัวเหลวไหลเช่นนี้ รู้จักกรรมรู้จักเวรซะบ้างเลย เห็นทีว่าบ้านเมือง จะลุกเป็นไฟอย่างแน่นอน
มันเกิดเรื่องอะไรกันขึ้นวะ พี่น้องเมืองนี้นะเขาไม่สามัคคีกันเลย
มึงไม่รู้